สวัสดีครับเพื่อนๆโอ้นี่หมูหันนะครับ
เอาว่าล่ะล็อกว่า
วันนี้เล่นหมูหัน
ผมยาวถุงนี้ด้วยบุหรี่ด้วย ไม่ดื่มหรือยังไม่ได้ยำ เอาดี
เอา
ตัวเลยเลิกเลิก
จุ่มมันนี้ใส่ไส้มันน่ะ ใส่ตู้เย็นก่อน
มาพี่จ๋าร้อน
มา
นะครับหมูหัน
ๆเขาบอกกินร้อนๆถึงจะอร่อย
เขาก็กินแต่หนัง
อ่าทำแบบนี้แหละ ทำแบบนี้แหละใช่
ไปเอานู่นที่หยิบอะ
ไข่ ผัดกะเพราผัดแล้ว
นั่นน่ะ แขวนอยู่อ่ะ
สิบ สิบห้าโล ก็ เขาเพิ่งทำเสร็จไงไปเอานัดเวลาเขาไว้ ใช่สั่งเขาไว้พอนั่นก็
จานมาใส่ เฮ้ยน้ำอะไรอ่ะกินได้เหรออะไร มีกี่อย่าง
เทเด็ดผสม
ไม่ต้องผสมหรอกแยกไปดิ ไล่ไปไปทำน้ำจิ้ม
ทำไม่เป็นหรอก
ไปเทออกใส่ถ้วยแค่นั้นน่ะ
ไม่เป็น
โอ้โห
ร้านอ่ะ
นี่ไง
เนี่ย
อืมหมูหันครับมา
หมดแล้วเขาบอก
เนี่ยอย่าง
อย่าบอกนะมือนะ
ใส่นี่ป่ะ
ไม่เคยกินกับเขาซะด้วย
กินเลย
เพราะไม่ชอบ
มีน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มหมูหัน
อย่าถ่ายนะคน
เบาแล้วเบาอีกแล้ว แทบตายจะกระโดดตึกแล้ว
ทำไมอ่ะ
เล่นเว็บไม่เป็นมันไปเติมเว็บ
ไม่ใช่เลยไม่เป็นมันไอ้นี่มันกากไงเออ
มาครับมาครับหมูหันเร็ว
จะเข้าไปได้ เหนื่อย
หมูครับหมูหมู
รุ่นไม่รู้เท่าไหร่แล้ว เราเยอะเลย นี่ทีหลังสั่งต้องสั่งแบบนี้
ใช่
ปีใหม่ครั้งที่แล้วมันกาก
อืมต้องเยอะมันไม่ออเดอร์มันเยอะนะ
ได้เยอะ
นุ่มดีไหม
จุ่มมาเลย
นี่ก็ทำมาสามสิบปีสามสิบปีแล้ว อืมอร่อย
ได้ไหม
อร่อยพี่อร่อยถือว่าอร่อยเลยแหละ
แล้วร้อนๆด้วย
อืม
ตั้งต้องนัดเป็นนัดเลยนะกี่โมง
อร่อยที่มันร้อนๆนี่แหละ
ครับเวลาเนี่ย
เขาย่างทั้งวัน เขาย่างทำออเดอร์
สี่สี่ถึงห้าชั่วโมงอ่ะเนี่ย
เขาไปเขาอุ่นอยู่ในเตาแล้วอ่ะกำลังหมุนอยู่ เนี่ยมันถึงร้อนงี้
ถือถือว่าอร่อยพี่นะมันร้อน
ใช่
เอาที่สบายใจ
อร่อยไหมอร่อยไหม
นุ่ม ร้อน ควันเริ่มออก
บอกบอกนายไหม
มาครับมาครับ
ตัวเหนียวน้องเหนียว
เหมือนกันเลย
หนังกรอบ
ไงไงหยิบมาฟันนี่ดิ
กินได้ทั้งตัวเลยเนี่ย
นะครับแบ่งไปแล้วครึ่งตัวนะครับ หมูหัน
จะต่อปอ ถ้ากรอบมันเคี้ยวง่ายนะผมไม่กรอบแล้วเคี้ยวไม่ออก
ใช่ถ้าไม่กรอบจะไม่ได้เลยนะเนี่ยต้องรีบกินแล้วร้อน
บางเหมือนกัน
หนังหมู
ถูกไหม
เอาละครับ นี่คือการ
ไม่ใส่ให้แล้วนะจัดให้แล้วนะหมูหัน
นี่คือการ สั่งหมูหันมาให้กินเป็นมื้อสุดท้ายนะครับ ของเอ่อ
พิภพมัจจุราช
พิภพ ศรีปีชาธนาพัฒน์ใช่ป่ะ
เอาอะไรก็เอาไป
นี่เป็นพี่น้องกับมืออ่า
เสียหมดอย่าไปพูด
อ๋อ
เสียตระกูลเขา
มืออายเขาเนอะ เดี๋ยวมือโซโล่ของวงครับของคัมภีร์นะครับ ชื่ออะไรวะคนนั้นอะ
ยังไม่เอ่ยเขาอีก
ญาติพี่น้อง
บอกว่าเสียวงตระกูลเขา
อ๋อครับเขาไม่รู้จักเขาบอกเขาไม่รู้จักนะครับ พี่ภพศรีปีชาธนพัฒน์ครับ เป็นพี่น้องกับ
ผมเข้าไปด่าเลยนะ
เป็นพี่น้องกับ มือกีตาร์วงมือกีตาร์ของพงศิษฐ์นะครับพี่น้องกัน
หายใน ไม่ตอบ ไว้เลยกินแต่เพื่อน
เรือโกนได้ไหมซื้อ
นี่ นี่ปัญญาเปลี่ยน
ตัวใหญ่นะนี่สิบห้าโลใช่ป่ะ
สิบห้าเขาบอกย่างแล้วก็เหลือประมาณสิบสี่ มันมันออกเหลือสิบสาม
อืม แห้งลงฮะ เนี่ยมันก็อร่อยนะเนื้อมันก็โอเคนะ
ไม่เหนียว
เดี๋ยวจะให้ติ๋วตำ
เคี้ยวง่าย
ผมสั่งแม่ครับ
กินเคี้ยวง่าย
นะ ตุ้มเตรียมของเลยเดี๋ยวให้ติ๋วตำให้ ไม่หาไม่เจอหรอก
ทีนี้กินยาก เคี้ยวไม่ออกแล้ว
ควันมันยังระอุอยู่เลยเนี่ยขึ้นมาตลอดเลยมองเห็น
ใช่ กรอบเดี๋ยวมันไม่แห้งมันเย็นแล้วมันไม่อร่อย
เอาเหรอทำอะไรอ่ะเที่ยวเหรอ
กินได้หมดอ่ะเนื้ออะไรหมด เนื้อก็นุ่ม
รอ
มันยังร้อนอยู่
กลับกี่โมง
เนื้อนุ่ม นั่นแหละมันกินกินนะ
ถึงถึงกี่ทุ่ม เนี่ยนั่งอยู่บ้านตุ้มเนี่ยซื้อหมูหันมา หลังก็มีเยอะแยะ
ได้ยิงอ่ะ
ยังไม่ยิง
โอ้ยต่อเนี่ย
หมดไปครึ่งตัวแล้วครับหนังหนึ่งกินหมดแล้วนะ
ฝนตกหนักอ่ะ
เล่นยากนะฝนตกหนักเล่นยากกันนะ
ดีนะเข้าไปดูลูกเกม
มันทำมันทำเกมลุกกันแบบกาดกาดเกินเกินได้อ่ะ
อือหือ
อืมมันกรอบเลยอ่ะ
อือหือเอาดิ
อืมพอพี่นายกินกรอบแล้วอยากกินเลย
อืมเอาดิ
แต่ว่ามันเตะบอลบอลก็ไม่ติดสนามนะไม่ติดพื้นนะ
อืมมันกรอบก็อยากกินด้วย
ไปดูเตะบัวแม่ง
ความได้ยินเสียงกรอบ
โอ้เยอะแยะไม่กินละ บอลแม่งไม่ขึ้นมา
อือหือ อุ้ย ได้ยินเสียงเหมือนกัน
ทำหน้าฟินด้วยทำหน้าฟินด้วย
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงก๊อปเหมือนกันนี่ว่าฮะ
เออ อีกที
เฮ้ยนี่มันเหนื่อยๆนะ มาช้ามาช้าอย่างนี้แหละมาช้า อ่ากินไปหูหมูไปดึงไปเลยข้างนึงหูหมูอ่ะ
ได้อร่อยครับ
ดึงเลยดึงเลยเอาหูหมูอร่อยผมชอบกินแต่ผมกินฝั่งแล้ว
นั่นแหละจุ่มเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
จุ่มแล้วเข้าปากกินแบบหนังจีนเลยอ่ะมัน
นั่นแหละ อืมนั่นแหละ
โอ้
จะทำให้เออ
ยนะครับ
นั่นแหละ
นะ
คนเนี่ย
นั่นแหละมันจะดูน่า
นั่นแหละ
มีเชียร์ด้วย
อร่อย
นั่นแหละนั่นแหละ
จุ่มอีกที
อันละอุ้ยดังกรอบอุ้ยอุ้ยฟันหักหรือเปล่าเสียงกรอบเนี่ย
กินแบบหนังจีนเลยเออ อืม
เป็นไงเป็นไง
อืมทำให้อยากอีกแล้วกูจะกินมั่ง
อยากอีกอะ
อยากเลย
อยากอีกแล้วเห็นแล้วอยาก
เป็นไง
เทไป
พอได้ยินเสียงกรอบแล้วอยาก
อื้อหือ นี่ก็เอามั่งเชียร์เอาเอาไป
อืม
อือหือ
อืมกรอบเลยอ่ะ
เอาครับ
อื
<coughs> หมูสิบห้าโลตอนนี้เหลืออยู่
ม กรอบแล้วเคี้ยวง่ายอ่ะ
ประมาณสักห้าโลได้แล้วมั้ง
มันแตกตามปาก
ซ้ำหรือว่าจะแบบไหนบอกมา ไม่ได้ไป อ้าว
อ่านั่นแหละดึงไปเลยหนัง อ
อืืม
ม
ไปเป็นหมูแผ่นเลยโอ้
อื ม
ไวเหมือนหมูแผ่นนะ
พูดบอกพี่ทัศน์น้ำจิ้มไหมนี่
ซีฟู้ดเหรอ
อืมพี่พูดต้องรอแป๊บหนึ่ง ถ้าน้ำจิ้มหวานก็นี่ไปก่อน
นี่พี่จักยกตัวแล้วกัดเลย
ฉีกขา
โหมีการไปจุ่มน้ำด้วยแม่มันจะให้ชุ่ม
เออให้มันชุ่มไง
โอ้โหมี
ทางไหนอะ มันกรอบไหม
อร่อยปะ
เอ๊ะบอก
จะเลี่ยน
อืม
เอ้า
เอาไปเลี่ยมแขวน
ครับ หมดไปครึ่งตัวแล้วนะ <coughs> ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามมาด้วยนะครับวันนี้กินหมูหันอร่อยอร่อยนะครับ